นำโดยการหัวเราะมาก่อนเพื่อลดความประมาทนะครับนะลดความประมาทเรียนท่านวิทยากรทุกท่านครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านผู้มีเกียรติและไม่มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งนะครับเพื่อนครูพี่น้องพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาตินะครับกลุ่มที่7ผมอาทิตย์โนคามโรงเรียนมารีวิทยาปราจีนบุรีและเพื่อนครูอีกหลายโรงเรียนภายใต้การบริหารงานคุณหมอหน้าผอ.ปัญหากำลังใจ หากำลังใจผู้ในการซิสเตอร์ดร.อาชราสุพิบูลครับ สภาพของปัญหา นะครับเรื่องของการออกแบบในการเรียนรู้ของผมก็คือเรื่องของ สารพันงานกระดาษ paper นะครับนะในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับเริ่มต้นณบัดนี้นะครับ มาตรฐานอันนี้เมื่อก่อนผมจะพูดเรื่องตลกให้ฟังผมมาเป็นครูใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นครูใหม่อยู่นะครับเพราะหน้าตาก็ยังอ่อนอยู่นะฮะงองู 2.1 เมื่อก่อนผมบอกเอาครู ผมสอนสังคมสอเสือ 3.1 เอาแล้วถ้าม.3 ป 6/2 ถ้าอย่างนี้ป 6/3 แล้วถ้าป 6/1 จะเรียนอะไร ผมก็ตั้งคำถามงงเป็นครูใหม่ๆไม่เคยเรียนครูนะครับจบนิติศาสตร์นะครับ นะมาเป็นครูสังคมเรื่องความรักในการเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติจะเริ่มบรรยายณบัดนี้นะครับ เริ่มต้นที่นะครับมาตรฐานตัวนี้นะครับการงานอาชีพนะครับสาระความคิดรวบยอดก็คือการนำกระดาษที่เหลือใช้หรือกระดาษที่ไม่ใช้ประโยชน์แล้วนะครับนะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรเหลือใช้นะครับอันนี้คือสาระสำคัญเลยสาระการเรียนรู้ก็คือการ reuse ครับ งานการ reuse นำไปสู่สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนคือทักษะการคิดและคุณลักษณะผู้ประสงค์คือการมีวินัยความซื่อสัตย์นะครับอุปนิสัยพอเพียง แบ่งและแยกแล้วเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกเห็นคุณค่าของทรัพยากร ประเด็นที่สองเห็นคุณค่าของกระดาษเหลือใช้ครับท่านผู้มีเกียรติและไม่มีเกียรติครับชิ้นงานและพนักงานก็คือชุดตกแต่งบอร์ดจากกระดาษเหลือใช้เป็นชุดตกแต่งบอร์ดนะครับชุดตกแต่งบอร์ดก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นั้นสารพันงานกระดาษ ทีนี้มาดูแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จะเริ่มในคลาสนะครับเริ่มในคลาสโดยวิธีการที่ว่าครูเนี่ยจะสนทนากับนักเรียนว่าเอานักเรียน เราจะสโคปไปที่ห้องเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนมองจุดเล็กๆก่อนคือสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนไม่สโคปภายในโรงเรียนคือมันขนาดที่ใหญ่ขึ้นชุมชนสังคมและประเทศชาติหรือระดับโลกนักเรียนต้องเริ่มคิดจากจุดเล็กๆก่อนคือว่านักสนทนาเรียนว่าในห้องเรียนของเราเนี่ยมีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างในห้องเรียนของเรา นักเรียนก็จะ brainstorm คือระดมสมองนักเรียนก็จะเกิดการสังเกต ถูกต้องคุณโก้เกิดการสังเกต สังเกตว่าในห้องเรียนมีขยะประเภทใดนะครับเราก็ต้องดูนักเรียนก็อาจจะบอกว่าครูคะครูคะ ฝาของห้องเนี่ยมันลายโลเยะเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนเขียนไว้นะคะหรือว่า ปัญหาเรื่องของต้นไม้ในห้องมันเฉาตายครับครูนะสมศรีบอกครูเข้าครับกระดาษเต็มห้องไปหมดเลยนะครับกระดาษเต็มห้องสมทรงก็ตามมาอีกใช่ครับครู นะกระดาษ เต็ม ได้ยินเสียงหัวอ่อนก็ชื่นใจมีกำลังใจในการทำงานต่อเอาละครับต่อไปเรามาดูนักเรียนก็จะเสนอขึ้นมานะครับท่านผู้มีเกียรติครับก็จะเสนอขึ้นมาครูก็ถามว่า เรา ขยะประเภทไหนที่มาก ปัญหาสิ่งแวดล้อมไหนที่เป็นปัญหาใหญ่สุด สรุปก็คือกระดาษกระดาษในห้องมันดูแล้วมันดูรกรุงรังมองแล้วไม่น่ารื่นรมมณีนะครับนักเรียนก็ คิดว่าเราจะสามารถนำกระดาษเหล่านี้ไปได้อย่างไรก็คือเราก็ตั้งคำถามมาเลยว่าถ้าเราจะนำกระดาษเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร นะแทนที่เราจะนำขยะพวกนี้หรือกระดาษพวกนี้ทิ้ง หรือเอาไปขายเรามีวิธีอื่นอีกไหมที่จะนำกระดาษเหล่านี้ไปแปรรูปหรือทำอย่างอื่นได้ นะครับครูก็จะเชื่อมโยงสิ่งที่ตั้งประเด็นตรงนี้บอกว่ามันตรงกับหลัก 7R ไหมนักเรียน 3R ไหมนักเรียน เมื่อกี้ตอนท่องผมท่อง7นะตรงนี้มาเป็น3คือหลักที่หนึ่ง ผมเป็นครูใหม่นะครับท่านผู้ชมครับนะ หลักที่หนึ่งหลัก reuse ก็คือการหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ หลักที่สองก็คือหลักของการ reduce ลดปริมาณขยะที่เป็นพิษหรือเป็นสารพิษต่อระบบสิ่งแวดล้อมอันที่สาม ก็คือ recycle recycle ก็หมายถึงการแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่หลักตัวนี้ครูอธิบายให้เห็นนักเรียนเห็นภาพเกิด inspiration เกิดแรงบันดาลใจ นะครับ ใครคำอังกฤษคำก็จบ ประถมศึกษาที่ บ้านแม่ต๋ำนะครับโรงเรียนบ้านแม่ต๋ำนะหลังจากนั้นเอาอธิบายหลักตรงนี้ให้นักเรียนฟังเสร็จนะครับครูนะครับก็จะได้นำตัวอย่างมาให้นักเรียนดูว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลผลิตภัณฑ์จากหลัก 3R ตัวนี้คือ reuse reuse อาจจะเป็นรูปของการเอากระดาษมาปั้นเป็นก้อนๆอ่ะแล้วจะไปติดบอร์ดใช่ไหมหนูมันเป็นอะไรได้จ๊ะก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆหรืออาจจะทำเป็นตัดเป็นรูปกระดาษเป็นสัตว์เป็น animals นะพวกนี้ก็ได้นะเมื่อนักเรียนเห็นผลิตภัณฑ์อ้าวโหอีคิวซังมันปิ้งขึ้นมานิ่งไปสักครู่นะครับเกิดอรหัตผลแล้วครูก็นำกระดาษที่เหลือใช้ที่เราว่าเป็นขยะนี่แหละในห้องเรียนของเรานี่แหละมาแบ่งให้นักเรียนตาม ปริมาณเท่าที่มีอยู่นะครับให้นักเรียนแต่ละคนนักเรียนก็ช่วงนี้แหละครับทักษะการคิดและ ความสร้างสรรค์มันก็จะบรรเจิดขึ้นนักเรียนก็จะออกแบบ ชุดตกแต่งบอร์ดตามความสร้างสรรค์โดยครูไม่ต้องไปชี้นำเลยว่ากลุ่มนี้เธอต้องทำอันนี้กลุ่มนี้ให้นักเรียนคิดเองถูกไหมคุณครูช้างน้อยคิดเองทำเองตามที่สร้างสรรค์ภายในกำหนดเวลาที่กำหนดให้นะ30 นาทีถ้านักเรียนรักษาเวลาเกิดอะไรครับนักเรียนก็จะเป็นครับ มีวินัยครับการรักษาเวลาครับนะเท่าที่ครูให้นะครับนะนักเรียนไม่ไปนำผลงานคนอื่นที่ดีๆมาเป็นผลงานของตนนักเรียนเกิดอะไรขึ้นครับความซื่อสัตย์ภาษาอังกฤษ อ้าว honest นะโอเคถูกต้องที่ยินเสียงพออีกแล้วนะครับนะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมยืนหยัดได้ถึงวันนี้นะอ้าวครูก็จะสังเกตพฤติกรรมครับ observe นะสังเกตพฤติกรรมการใช้ทรัพยากรของนักเรียนนักเรียนได้กระดาษไป3 แผ่น นักเรียนไปขอเพื่อนอีกไหมไม่พอไหมหรือว่านักเรียนใช้แค่แผ่นเดียวใช้แค่ครึ่งแผ่น ถูกไหมครูช้างน้อยถูกไหมครับคุณครูทีนี้พอเสร็จนักเรียนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าหรือไม่ตรงตามเลยอุปนิสัยตรงนี้เลย อยู่ไหนเห็นคุณค่าของการของทรัพยากรกระดาษมาจากอะไรครับคุณครูกระดาษมาจากต้น You got 3 minutes okay thank you ครูให้นักเรียนถอดบทเรียนหลังจากได้ชิ้นงานแล้วใช่ไหมครับคุณครูครับคุณครูนั่นเนี่ยเป็นคนที่ แบ่งปันความรู้ผมเมื่อวานผมฟังอย่างนานมาก <laughs> หมดครับผมเอาขอเรียกครับ ได้เลยไม่มีปัญหานะครับให้นักเรียนถอดบทเรียนจากชุดตกแต่งบอร์ด ถอดบทเรียนจากชุดที่นักเรียนผลงานผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนได้มาไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ขอโทษครับเป็นชุด นะถอดบทเรียนว่ามันตรงกับ3ห่วง2เงื่อนไข4มิติมิติอะไรครับ สิ่งแวดล้อม environment นะครับนะแล้วก็จะนำเข้ามาสู่การประเมินผลชิ้นงาน ครับและเดี๋ยวก็จะมาดูเครื่องมือในการวัดผลประเมินผลครับท่านผู้อำนวยการ ซึ่งก็จะเป็นของคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับสาเหตุที่เราต้องใช้คอมพิวเตอร์เนื่องจากเวลาเรามีจำกัดเราไม่สามารถเขียน flip chart ได้เป็นการรักษาคุณทรัพยากรเห็นคุณค่าของกระดาษ ไม่ใช้อย่างสิ้นเปลืองและเป็นการรักษาเวลามีภูมิคุ้มกัน ก็สุดยอดวันนี้ คนพะเยาครับนะ ผมเป็นพิธีกรมาก็หลายครั้งไม่เคยตื่นเต้นทั้งข้องทั้งนี้มาก่อนเนื่องจากว่ามีผู้รู้มีข้อมูลสูตรหลายท่านซึ่งผมก็ประมาทพอสมควร อันนี้คือแบบประเมินนะครับเป็นแผนการแบบประเมินนะครับก็จะแบ่งออกเป็นเขาเรียกว่าเกณฑ์นะครับท่านคุณครู ทิศนานะครับการออกแบบชิ้นงานความเหมาะสมของชิ้นงานความคิดเรื่องสร้างสรรค์ก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับและตัวนี้ก็คือเป็น เกณฑ์ของคะแนนนะครับในแต่ละระดับนะครับตัวนี้ก็คือเป็น rubric ไม่มี บิกส์นี่ rubric นะครับ rubric ตัวนี้เป็น rubric ก็คือว่านักเรียนสามารถออกวางแผนการทำงานออกแบบชิ้นงานได้มีหลักฐานการวางแผนแสดงร่องรอยต่างๆก็ได้ดีมากดีพอใช้ เนาะคุณครูเนาะดูแล้วประทับใจนะขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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 ผมจะจบแล้วนะครับนี่และนี่ก็คือแบบสังเกตพฤติกรรมในการทำงานครับความร่วมมือในการทำกรรมการมีวินัยความซื่อสัตย์การใช้ทรัพยากรตรงตามนี้เลยไม่มีอะไรบิดพลิ้วนะครับนี่ชัดเจนไม่รู้จะชัดยังไง ขอบคุณครับเวลา10 นาทีพอดีขอบคุณครับ